ผมเองนะครับ ปื้มนะครับ วันนี้นะครับก็ ซึ่งเหตุการณ์นะครับ ก็วันนี้ผมมาคลิปว่าวันนี้นะก็คือ วันถ่ายคลิปของผมวันสุดท้ายนี้นะเพราะว่าทำไมถึงว่าวันสุดท้ายนี้นะเพราะว่าพรุ่งนี้นะผมเปิดโรงเรียนนะครับเปิดโรงเรียนวันที่ 16 นะครับ ก็เป็นวันแรกนะครับ ก็เปิดไปก็น่าจะยังไม่เรียนนะเพราะยังไม่ได้ทำอะไรหรอกเพราะว่าเปิดแรกไง เปิดแรกครับเปิดเทอมวันแรกนะครับ วันที่ 16 วันอังคารพรุ่งนี้นะครับ ก็ เปิดนะครับจะเปิดแล้วนะคนครับ ก็ ผมก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้คนได้ดูก่อนที่ผมจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่า ถ่ายพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแต่ก็ไม่ได้เรียนต่อคน ก็ไปโรงเรียนก็ ไม่ได้เรียนหรอก แค่ใส่ชุดนักเรียนนะพรุ่งนี้ใส่ชุดนักเรียนนะครับผมของผมใส่ชุดนักเรียน แล้วก็อะไรวะ แล้วก็ นั่นแหละทุกคน ใส่ชุดเรียนแล้วก็ไปโรงเรียนนะครับก็ แต่ยังไม่ได้เรียนหรอกทุกคน เรียนเพื่อนผมบอกว่าเรียนน่าจะวันพฤหัสนะครับ พฤหัส นะ แต่วันอังคารวันอังคารก็พรุ่งนี้จ้ะแต่วันพุธนี้อ่ะเพื่อนผมว่ามันหยุด ไม่รู้ว่าวันอะไรเพื่อนผมว่าเนี่ยเพื่อนผม ก็เลยน่าจะเรียนว่า จะได้เรียนวันพฤหัสแค่กับวันศุกร์แค่2วันนะผมน่าจะว่าแบบนี้นะผมไม่รู้อันนี้นะ อันนี้ผมไปถามเพื่อนผมมานะครับ ก็อันนี้ผมรู้กัน แต่ผมไปโรงเรียนก็พรุ่งนี้นะคือวันแรกเลยนะ ไปโรงเรียนวันแรกครับตึงๆเอาดีเดียวตึงๆของเรานะทุกคน นั่นแหละทุกคน เพราะว่า เราเปิดเทอมวันแรกไง เราต้องแบบ ตื่นเต้นนิดนึงเสด็จดึงๆอ่ะ ผมก็เคยเป็นนะ ตอนที่ผมเปิดเทอมตอนที่ผมม.2 เทอมแรกอ่ะ พอเปิดเทอมมานะผมแบบตกใจเลยมีเพื่อนเยอะไงไม่เคยเห็นกันก่อนนะทุกคน นั่นแหละทุกคนนั่นแหละทุกคน อันนี้ปีนี้ผมอยู่ม.3 นะทุกคนม.3 นะทุกคน ก็แบบตึงๆเอาเรื่องนะทุกคนยังไงก็แบบเป็นทีมของเรานะทุกคนนั่นแหละทุกคน แต่วันนี้นะคนครับก็ ผมก็จะบอกเลยว่าวันนี้ผมถ่ายคลิป ไว้นะเพราะว่า มันจะไม่ได้ถ่ายอีกนะเพราะว่า ผมเปิดเทอมพรุ่งนี้นะครับ ก็ ไม่ได้เรียนแล้วทุกคนแต่ว่าก็ ไปเช็คชื่ออะไรอะทุกคน ก่อนนะครับวันนี้ครับพี่ผมก็ เปิดเทอมแล้วนะครับพี่ผมเปิดเทอมวันที่15นะครับ ผมเปิดเทอมวันที่16พรุ่งนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้เนี่ยผมก็ไปโรงเรียนแล้วนะ คนดู ก็อาจจะได้เจอกันนิดนึงนะทุกคน นะครับ มีเจอกันอยู่ครับ เพราะว่าวันพุธ เพื่อนผมว่ามันหยุดนะ ไม่รู้ว่าวันอะไร เดี๋ยวผมไปพรุ่งนี้ก็จะน่าถามเพื่อนผมดูนะครับ นะครับผมดู ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับใครที่ว่า ใครที่เปิดเทอมวันนี้แล้ว คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะครับ ใครที่เปิดพรุ่งนี้เหมือนผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ผมก็เปิดพรุ่งนี้นะครับ ก็วันนี้ผมไปจัดโต๊ะเฉยๆครับ แต่ผมไม่ได้ไปครับ เพราะว่าเข้าไปมันก็มีแต่ผู้หญิง มีผู้หญิงก็มีผู้ชาย มีไม่ค่อยเยอะนะคน เพราะไปจัดโต๊ะนะทุกคน ก็มีพวกครูบ้างนะทุกคน แต่ผมไม่ไป ก็ไม่ค่อยไปนะทุกคน เวลาตอนจัดโต๊ะทุกทีนะครับ ผมจะไม่ไปนะทุกคนครับ นั่นแหละทุกคน แต่พรุ่งนี้นะผมจะไปอยู่นะ เพราะว่ามันเปิดเทอมไง เปิดเทอมวันแรกวันที่ 16 ผมจะไปอยู่ครับทุกคน นะทุกคน ก็เจอกันได้นะครับ เจอกันได้ทุกคน นั่นแหละทุกคน เจอกันได้ทุกคน เพราะว่า 16 นี้ก็เป็นวันของเปิดโรงเรียนของเราแล้วทุกคนครับ ก็ขอให้ทุกคนครับ ตั้งใจเรียนนะครับ ทุกคนครับ สู้ๆ นะครับ นะครับ เดี๋ยวอีกนิดเดียวเราก็จบแล้วทุกคนครับ ใช่ไหม เราก็สู้ๆ นะครับ อีกเดียวก็จบแล้ว ยังไม่ได้เรียนเลยนะ <laughs> เรียกว่าจบแล้ว แม่ เขาเรียนไปเรื่อยๆ เรียนไปเรื่อยๆ ก็จบใช่ไหมทุกคน สมมติตอนนี้นะ ผมอยู่ ม.3 ใช่ไหม เอาสมมติก็ผมอยู่ ม.3 จริงอะ ตอนนี้สมมตินะ ผมน่าจะจบแล้วนะทุกคน สมมตินะ ตอนนี้เขาเรียนไปจะปั๊บผมก็จบ ตอนนี้ผมอยู่ ม.3 นะทุกคนนะครับ ก็ ม.3 ปุ๊บนะครับ ก็ไวนะครับ โคตรไวเลยครับ แป๊บเดียวก็จะ ม.3 แล้ว เออ แป๊บเดียว แป๊บเดียว ม.3 แล้วทุกคน นะครับ ก็ผมก็ถ่ายคลิปว่า พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วนะครับ วันที่ 16 นะครับ ก็เปิดเทอมของผมแล้วนะครับ ก็ไปโรงเรียนนะครับ นั่นแหละทุกคนครับ ก็เศร้าๆ นิดนึงครับทุกคนครับ ไม่เป็นไร ก็สู้ให้ได้นะครับ เพราะว่าเรามาทั้งทีแล้ว ที่ผมบอกไปคลิปแล้ว ที่วันที่ 1 ที่ผมบอกไปคลิป 1 ที่ว่า มันก็จะเปิดเทอมแล้ว ที่ผมว่าเอาให้ได้ว่า เวลาจะเปิดเทอมแล้ว เราจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ผมก็บอกไปนานแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูได้นะครับ ในสายลมนะครับ ไปดูได้นะ เอาละ ผมถ่ายไปแล้ววันที่ 1 นะ ตอนที่ผมถ่ายไปนะทุกคน โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ โอเค แต่พรุ่งนี้นะ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เพราะว่าผมไปโรงเรียนนะครับ ก็อาจจะได้เจอกันนิดนึง ก็มีคนก็ไปโรงเรียนเยอะนะคนนี่นะ โอเคทุกคนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่ปลื้มสายลม YouTube อยากหาแฟนด้วยนะครับ โอเคทุกคนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Let's go.